ในอนาคตเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยที่ พรรคการเมืองเหล่านี้จะหายไปจากโลกนี้
นิรโทษกรรมให้นักศึกษาทั้งหมดในนั้นก็คือสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลแล้วก็ไปขอบคุณพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์นะครับที่ บ้านสี่เสาเทเวศนะครับต่อมาสมศักดิ์ได้รับทุนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ ปรากฏว่าก็กระทำแบบนี้ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับตอนนี้เขาก็เพ้อไปนะไม่อยากจะมีนักการเมืองมีนักการเมืองจะช่วยอะไรไม่ได้จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์โน่นเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้คือ1ในเชิงงานสังเคราะห์คือความจริง คือสมศักดิ์ยังไม่ตาย2เขากำลังพิการนะครับเขาพูดได้ไม่ปกตินะ3แมวของเขายังเกิดความไม่พอใจเลยนะครับที่เขาออกมาเคลื่อนไหวลักษณะเช่นนี้4เราเห็นชั้นความคิดของเขานะครับว่าเขายังคงคิดจะล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองและป๊อตหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นเรื่องของสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลนะงานนี้โผล่ขึ้นมาแล้วบอกยังไม่ตายเขายังเพ้อว่าไม่อยากให้มีนักการเมืองอีกต่อไปไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ถ้าตราบใดที่ เรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีคาถาวิเศษที่ว่า เสกปุ๊บแล้วก็ พวกนักการเมืองทั้งหลงทั้งหลายแหล่เนี่ยจะ หายวับไปกับตาเนี่ย ยังไง เราต้องคิดว่า ในวันมะรืนบนเรื่องนี้เนี่ยนักการเมืองเหล่านี้เนี่ย ถึงหายไปก็คงไม่มากคงไม่ทั้งหมดแน่ๆนะฮะเพราะนั้นก็คือว่า คนอย่างจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะฮะ คนอย่างพวก เพื่อไทยจำนวนมากก็คนอย่าง พวก พรรคใหม่ๆทั้งหลายแหล่เนี่ยอาจ จะยกเว้น <laughs> พวกไม่ไอ้นั่นจริงๆคือเรา ทุกวันนี้เนี่ยเรา ด่าได้เราทำอย่างนี้ได้เนี่ยแต่ เราต้องอย่าลืมว่า พรุ่งนี้เนี่ยนะฮะพรุ่งนี้หมายถึงว่าในอนาคตเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยที่ พรรคการเมืองเหล่านี้จะหายไปจากโลกนี้นะฮะเพราะนั้นก็คือว่า การเคลื่อนไหวเพื่อปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ย ยังไงเสียเนี่ยจะ ต้อง อาศัยคนเหล่านี้อยู่ดีนะฮะ นี่เป็นเรื่อง ใหญ่ที่อยากให้พวกเรา ช่วยกันคิดนะฮะ ว่าทำยังไงจึงจะ ที่ผ่านมาเนี่ยพอการเคลื่อนไหวมีการเคลื่อนไหวปั๊บเนี่ย พวกนี้ทยอยออกมา บอกว่าออกมาแสดงความจงรักภักดีกันใหญ่เนี่ย แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าจริงๆคนเหล่านี้เนี่ย ลึกๆเนี่ยไม่ ได้เชื่อตามที่เขาบอกจริงๆนะ อาจจะเป็นคนที่ ต่อให้ตายนี่เขายังไงก็ไม่เปลี่ยนใจแน่ๆแต่ว่า คนจำนวนมากแล้วเนี่ยเชื่อว่า ทุกวันนี้เนี่ยอยากให้คิดถึงอย่างตอนที่ นักการเมืองอดีตนักการเมืองคนหนึ่งเนี่ยเคยพูดถึงสถาบันกษัตริย์ไว้นะฮะ ตอนที่ พวกเสื้อแดงกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดทรหดเนี่ยอยู่ๆเขาก็พูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ขึ้นมาเนี่ยคือ พูดออกมา ว่าทุกวันหนึ่ง เขาอยากจะเห็นว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยปฏิรูปเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นก็ มาปฏิเสธไปว่าไม่ได้พูดอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะนั้นผมมองว่า จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยเรื่องเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เราปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะต้อง หันมา เห็นด้วยกับเรา นะฮะเพราะนั้นอย่าให้คิดว่าทำยังไงที่ เราจะ ให้พวกเขาเนี่ย พูดในสิ่งที่ เขาควรจะพูดได้นะฮะ พวกเราทั้งหลายแหล่เนี่ยจะต้อง ช่วยกัน แล้วก็พยายามเอาเพื่อน พวกเราที่อยู่ในคุกเนี่ย ได้ออกมากันนะฮะ ก็ วันนี้ก็ความจริงครับผม ถ้าผม ได้เขียนเนี่ยจะสะดวกกว่าเพราะว่าการพูดมันก็ไม่สะดวกอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะฮะ แต่ว่า ไอ้เรื่องตายเตยอะไรนี่ไม่จริงนะฮะไม่ วันดีคืนดีก็มีตายเลยยืนประจำนะฮะแต่นี่ หลังๆที่ขี้เกียจไปเถียงคู่นี้นะฮะ ก็ อย่าให้พวกเรา ช่วยกันนะฮะแล้วก็หาทางทำให้พวกเรา ให้ได้พวกที่ออกมานี่ได้ออกมาต่อสู้คดีข้างนอก กัน
การโผล่มาของสมศักดิ์ เจียมธีรสกุล นะครับซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่ตามมาตรา 12 พรบคอมพิวเตอร์นะครับใช้คำพูดวาจาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์จุกปลุกนะฮะคนไทยลุกฮือขึ้นมานะครับในการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองในขณะที่ตัวเองหนีไม่กล้ามานำนะฮะในขณะที่ทำคลิปของเขาเนี่ยแมวของเขาก็ยังแสดงความไม่พอใจนะครับจากคำพูดของเขาด้วยซ้ำไปในขณะที่นะครับเขาบอกว่าต้องการที่จะให้นักการเมืองเนี่ยหายไปแต่เขาก็ยอมรับว่าเป็นไปไม่ได้ ในเชิงงานสังเคราะห์การเคลื่อนไหวของสมศักดิ์ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นหลังจากที่มีกระแสข่าวค่อนข้างจะมากว่าสมศักดิ์ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับสมศักดิ์ที่มาโพสต์นั่นก็เป็นข้อความข่าวปลอมนะครับมีคนถามผมหลายคนผมบอกยังไม่ตายหรอกนะฮะยังไม่ตายหรอกแต่เขาเนี่ยพิการขึ้นซีกนะคำพูดวาจาภาษาที่เขาพูดค่อนข้างจะลำบากเวลาไปไหนต้องนั่งรถเข็นหรือต้องใช้ไม้เท้านะครับก็ประยุงแขนข้างขวา ตอนนี้เขาเลี้ยงแมวก็คงเห็นนะฮะแมวของเขาก็ยังไม่พอใจในคำพูดของเขาเลยแสดงความไม่พอใจไลฟ์เดียว6 นาทีต้องปิด ทันทีนะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นเขาก็ยังเพ้อบอกอยากไม่อยากให้มีนักการเมืองอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ที่ผ่านมาสิ่งที่สมศักดิ์นำเสนอปรากฏว่าเป็นคำโกหกเท่านั้นไม่ใช่เรื่องจริง นะครับเพราะเขามีอคติ นะครับต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ก่อนหน้านี้นะจากเหตุการณ์ 6 ตุลาสมศักดิ์นะครับได้ นะถูกจับกุมตัวในขณะที่ชุมนุมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สิ่งที่ตามมาก็คือถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้ให้พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ทำการ นิรโทษกรรมให้นักศึกษาทั้งหมดในนั้นก็คือสมศักดิ์เจียมธีรสกุลแล้วก็ไปขอบคุณพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นะครับที่ บ้านสี่เสาเทเวศนะครับต่อมาสมศักดิ์ได้รับทุนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ ปรากฏว่าก็กระทำแบบนี้ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับตอนนี้เขาก็เพ้อไปนะไม่อยากจะมีนักการเมืองมีนักการเมืองจะช่วยอะไรไม่ได้จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์โน่นเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปแต่สิ่งที่เราเห็นในตอนนี้คือหนึ่งในเชิงงานสังเคราะห์คือความจริง คือสมศักดิ์ยังไม่ตายสองเขากำลังพิการนะครับเขาพูดได้ไม่ปกตินะสามแมวของเขายังเกิดความไม่พอใจเลยนะครับที่เขาออกมาเคลื่อนไหวลักษณะเช่นนี้สี่เราเห็นชั้นความคิดของเขานะครับว่าเขายังคงคิดจะล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองและป๊อตหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศในขณะที่ยุให้คนอื่นลุกสู้ในขณะที่ตัวเองเอาตัวรอดอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาติคือแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย ศาสนาคือคำสอนของศาสดา พระมหากษัตริย์คือผู้ปกครองแผ่นดินโดยธรรม ทั้งสามสถาบันคือไตรรงค์ที่คงอยู่คู่แผ่นดิน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไกวสะบัดพริ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ทาตรี เธอศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย สีแดงเด่นเน้นย้ำคำว่าชา เลือดทุกหยาดทั้งชีวิตอุทิศได้ บรรพชนหลังเลือดน้องปกป้องใคร ลูกหลานไทยอย่าหานกล้าเนรคุณ สีขาวคือความสะอาดของศาสนา เปี่ยมศรัทธาคุณธรรมช่วยนำหนุน ราชูชุบอุปถัมภ์รวมคำจุน เมื่อนาบุญเสริมส่งไทยไร้ลำเค็ญ
สีน้ำเงินแทนราชามหากษัตริย์ ผดุงรักบันดาลสุขดับทุกข์เข็ญ พระบารมีจักรีวงศ์ทรงบำเพ็ญ ราชร่มเย็นใต้เงาฉัตรขัตติยา
ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติกระหึ่มร้องกันก้องกล้า ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย พื้นผ้าไฟสะบัดพลิ้วริ้วสามสี ธงไตรรงค์จะคงอยู่คู่ชาตรี เทิดศักดิ์ศรีให้โลกเห็นเราเป็นไทย ธงไตรรงค์พลิ้วไหวกลางใจรา เสียงเพลงชาติพรันร้องกันก้องลา ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์ ด้วยจงรักสถาบันเนิ่นนานมา เย็นบุญญาร่มบารมีจักรีวงศ์